ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เช้านี้จะพาท่านผู้ชมมาเดินตลาดไทยลาวอีกเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม วันนี้อากาศทั้งแดดออกแล้วก็มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับท่านผู้ชม อากาศก็ยังค่อนข้างจะหนาวอยู่นะครับท่านผู้ชม ตลาดไทยลาวนะครับ ยามเช้าวันนี้เห็นอากาศดีๆ บ่าวสมบัติก็เลยอดถ่ายคลิปมาฝากท่านผู้ชมไม่ได้ครับท่านผู้ชม มาไปชมตลาดกันครับท่านผู้ชม ก็จะไม่พูดอะไรมากมายครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศแบบสบายๆ ครับท่านผู้ชม แบบสบายๆ ตามสไตล์บ่าวสมบัตินะครับท่านผู้ชม บรรยากาศพ่อค้าแม่ขายก็ยังเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม มาเมื่อไหร่ก็เห็นพ่อค้าแม่ขายนั่งขายของที่เก่าที่เดิมเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม พ่อค้าแม่ก็เยอะครับท่านผู้ชม ลูกค้าก็พอมีนะครับท่านผู้ชม ลูกค้ามี ก็พอขายได้ครับท่านผู้ชม
โอ้ โอเค
ดูบรรยากาศไปก่อนครับท่านผู้ชม
สวยๆ โอ้ สวย ชุดหนึ่ง 150 บาท โอ้
เสื้อผ้าสวยๆ ทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม ราคาไม่แพง ตัวละ 100 นะครับ กางเกงขายาว ถ้าเป็นชุดก็ชุดละ 150 ก็มีนะครับ
เสื้อผ้าสวยๆ ทั้งนั้นเลย โอ้ ตัว โอ้ ชุดละอะไร สวยๆ ทั้งนั้น
ก็คงพอขายได้นะครับท่านผู้ชม พ่อค้าแม่ขายก็พอขายได้นะครับ วันนี้ดูแล้วคนก็ค่อนข้างจะหนาหูหนาตาพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าก็คงจะใกล้จะถึงปีใหม่นะครับท่านผู้ชม อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็เข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้ว อาทิตย์หน้านะ อาทิตย์หน้านี้ก็เข้าสู่เทศกาลปีใหม่ แล้วก็ Merry Christmas ปีใหม่ทั้งไทยทั้งฝรั่งอะนะครับท่านผู้ชม วันที่ 25 ก็น่าจะเป็น Merry Christmas นะครับ วันที่ 31 วันที่ 1 ก็จะเป็น Merry ไทยนะครับ Merry Christmas ปีใหม่ของไทยนะครับท่านผู้ชม คนวันนี้ดูแล้วก็หนาหูหนาตาพอสมควร ออกมาจับจ่ายซื้อของ เนื่องจากว่าใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่ก็คงจะออกมาเที่ยวตลาดอะไรต่อมีอะไรมากมายพวกนี้นะครับท่านผู้ชม บ่าวสมบัติเองก็เดินหลายรอบแล้วครับท่านผู้ชม ตลาดไทยลาววันนี้เป็นรอบที่สองแล้วที่มาบึงกาฬนี่นะครับ บ่าวสมบัติเองก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมาย เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงในคลิปกันนะครับท่านผู้ชม
ลำโพงแตกซื่อๆ ลำโพง เฮาต้องเปลี่ยนลำโพงครับ เปลี่ยนลำโพง ลำโพง เปลี่ยนลำโพง เพิ่ม
เพิ่มก็มี แม่นครับ ตัวนี้เป็นซุ้ม
เพิ่ม
โอ้ คนเยอะมากๆ เลย
สวยด้วยจ้า จำไว้ก่อน จำไว้ จ้า แล้วเขาเวลาจะไป หนูก็ไป
ดูแล้วคนเยอะนะครับท่านผู้ชม วันนี้คนเยอะมากๆ เลยนะฮะ ซื้อจับจ่ายซื้อของใกล้เทศกาลปีใหม่ คนก็อยากจะออกมาเที่ยวกันมั่งนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม ไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ